มาเริ่มกันที่ข่าวแรกวันนี้เลยดีกว่าเขาเรียกว่า
ใช่เนื่องจากเมื่อวานเป็นวันสตรีสากลเบลล่ารู้สึกว่าจะอินกับวันสตรีสากลมาก อินจนแบบตั้งแต่มีข่าวเนาะเบลล่าเป็นคนที่แบบอาทิตย์เนี้ยต้องยกให้นาง
เดี๋ยวอาทิตย์เนี้ย7
ยกให้นางเลยนะ
เขาเรียกว่า7วันน่ะ
ยกให้นาง
ข่าวเบลล่าเนี่ย
ทุกวัน
ทุกวันไปแล้วนะ
ต้องขอบคุณเบลล่านะคะที่ทำให้มีพื้นที่ในการทำข่าวถ้าไม่งั้นเราก็จะหาข่าวแบบข่าวดาราเดี๋ยวนี้แบบดาราเงียบดาราระวังตัวไม่ค่อย
จริงๆ ไม่ค่อยกระตกกระตากให้เราจับผิดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ออกตัวแรงไม่ค่อยกระตกกระตาก ถูกต้อง
แต่ว่าอันเนี้ยแคปชั่นเนี่ยมันกลายเป็นแบบว่าพอไปโพสต์แคปชั่นปุ๊บคนก็บอก อ่ะมันยังไงนะมัน
เกี่ยวกับวันสตรีสากลน่ะเนาะแต่ก็ตอนแรกฉันก็อ่านฉันยังไม่เห็นหรอกว่าเป็นวันสตรีสากลฉันก็เลยเหมือนประมาณแบบเอ๊ะเบลล่าโพสเอ๊ะมีนัยยะอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวฉันจะอ่านให้ฟังเพราะว่าฉันจบจากออกฟอร์ดแต่หล่อนไม่น่าจะจบหล่อนจากวัดดอนมะเดื่อ
เอ อ อ่า
นะหล่อนนั่งนิ่งๆไปก่อน เบลล่าโพสต์ภาพตัวเองภาพสวยๆพร้อมแคปชั่นว่า I always believe in myself empowerment and it's it เอาใหม่ขอโทษนะคะ and it's what drive me forward แล้วก็ #International Women's Day อ่ะเธอแปล
ถ้าแปลกันก็คือบอกว่า
เก่งจังเลยเธอแปลได้เหรอ
ไม่ใช่ยังเขาบอกว่าเบลเชื่อมั่นในพลังของตัวเองและพลังเนี้ยแหละจะพาเราก้าวไปข้างหน้าเสมอขอเป็นพลังเล็กๆให้ผู้หญิงทุกคนนะคะสวัสดีวันสตรีสากล
เนี่ยพอเหมือน
แต่ที่คนจับผิดก็คือคอมเมนต์
ไม่ตอนแรกอ่ะฉันเห็นนางโพสต์อ่ะเหมือนประมาณแบบว่าฉันเชื่อในพลังของตัวเองมันเหมือนประมาณแบบไม่ว่าจะมีดราม่าถาโถมอะไรฉันก็เชื่อในตัวเองว่าฉันจะต้องผ่านพ้นมันไปได้ไง
ฉันเป็นผู้หญิงสตรองฉัน
ฉันเป็นผู้หญิงสตรองก็จะมีเนี่ยมีแม่หนูมีแม่หนูมีพี่นกจริยานี่แม่หนูนะแม่หนู
มี ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการก็มาให้กำลังใจเยอะนะ
ใช่เข้ามาให้กำลังใจ ถูกต้องภูมิใจในตัวลูกสาวก็คือเหมือนประมาณแบบเขาก็เห็นว่าเบลล่าแม้จะมีข่าวแบบดราม่าเยอะๆไม่ว่าจะคน
ถาโถมเข้ามามันก็คือช่วงจังหวะอาทิตย์นี้คือของเบลล่าจริงๆนะ
ถาโถมเพื่อน ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องเขาก็มาให้กำลังใจเหมือนประมาณแบบเบลล่า strong strong จริงๆ strong ในที่นี้ก็คือ
ก็คือสู้กับดราม่ามาก
เบลล่าอาจจะไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
ใช่ฉันว่าตัวเบล
แต่แบบประเด็นมันเบามากเบลล่าคงไม่คิดหรอก
ฉันคิดว่าตัวเบลล่าน่ะคือเอาตอนเนี้ยคือลอยตัวเหนือดราม่าแล้วฉัน
อืม อืม
อยู่ของฉันแล้ว
ถูกต้อง
ที่เหลือมันก็เป็นหน้าที่ของชาวเน็ตที่มาลบราค่าฟันกันเองอะตอนเนี้ย
ถูกต้องนางเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่แบบมีสติแล้วไงเนี่ยใช่เชื่อมั่น
นี่ไง เชื่อมั่นเชื่อมั่นนะเชื่อว่าเป็นผู้หญิงคิดบวกอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็รวมนี่ถึงกับผู้จัดการตัวเองเนี่ยก็ว่าทนไม่ไหวต้องมาคอมเมนต์เลยนะ
ถูกต้อง ไม่ผู้จัดการเขามาคอมเมนต์เรื่องที่แบบว่าเบลล่าไม่มีเพื่อนกับแก๊งลูกเจี๊ยบ
หลายๆอัน
แล้วแกเหมือนประมาณแบบว่าแก๊งลูกเจี๊ยบไม่เอาเขาอะไรประมาณนี้ผู้จัดการก็คงเหมือนประมาณแบบจริงๆเขาก็คบกันแต่ก็อย่างที่บอกเบลล่าพรีเซนเตอร์30ตัววันหนึ่งออกงานกี่งานทำงานกี่งานละครอีกกี่ตัว
คอมเมนต์เยอะอยู่ แล้วเบลไม่ได้ออกงานแค่ประเทศไทยนะทุกวันเนี้ย คุณบินไปว่าเล่น
ถูก ถูก
บินไปต่างประเทศว่าเล่นนึกว่าแบบว่าอยู่แค่ปากซอย
ถูก เป็นช่วงนางโสดนางไม่ต้องไปแบ่งเวลาให้กับแฟนด้วยแบ่งเวลาให้กับตัวเองด้วยไม่ต้องแบ่งเวลาให้ใครก็คือนางเคยบอกแล้วไงว่าวันทุกวันที่นางว่างขอเวลาเบลนอนทั้งวันค่ะแล้ว
อ่า เบลอยากนอนเต็มอิ่มค่ะ
ถูกต้องเหมือนประมาณเดือนนึงนางน่าจะขอว่างสักวันหนึ่งเพื่อเป็นวันของตัวเองเนาะ
แล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งเวลาว่างนะเบลอะ ชอบอย่างหนึ่งคือเวลาว่างปุ๊บชอบไปทำบุญชอบชวนแม่ไปทำบุญ
อืม อืมถูกต้องช่วงนี้ต้องให้ชีวิตตัวเองแบบบางคนเขาทำบุญอ่ะไม่ใช่เขามีทุกข์นะการทำบุญเราจะต้องทำตอนที่ชีวิตเรากำลังดีอย่าไปทำตอนที่ชีวิตเราเป็นทุกข์อะไรขนาดนั้น
อืม อ่า ไม่บางคนคิดว่าโอ๊ยช่วงนี้ฉันแย่แล้วรู้สึกว่าฉันนอยฉันไปทำบุญดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออค่อยไปทำบุญไม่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 ชีวิต
ไม่อยากทำก็ทำ
ใช่เราทำของเราแบบเรื่อยๆแบบนี้แล้วชีวิตเรามันก็จะแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
อ่า
มันชีวิตของเบลอ่ะดีแล้วการที่เบลทำบุญเรื่อยๆก็คือการรักษาความดีของเบลไปเรื่อยๆแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเบลอะนะทำบุญทีไม่ใช่ทำบุญเล็กๆน้อยๆกระจิกกระจอกนะ
อ่า คุณจุกมาก
บุญใหญ่เด้อ บุญใหญ่เกิดไปเป็นหรืออะไรไปกลายเป็นนางฟ้าแล้วนะเธอ
ไม่จะบอกว่าเบลเนี่ยทำอ่ะบางทีนะทั้งที่ออกสื่อและไม่ออกสื่อนะหลังบ้านเขาเรียกว่าหลังเบื้องชีวิตเธออะ
เออ ถูกต้อง
ทำเยอะมาก
จริงมีเหมือนไปบริจาคตามโรงพยาบาลโรงอะไรอย่างเงี้ยเยอะเบลอะไม่บริจาคไม่ใช่แบบ10-20 บาทเหมือนฉันนะ
โอ๊ย
เฮ้อ เขาหลักหมื่นหลักแสนเด้ออย่างเบลล่ารานี
อย่างเธอก็หยอดหยอดไอ้นี่ไงหยอดตู้ที่เขาไอ้นี่อ่ะ
คือช่วงเนี้ยฉันคิดว่าไม่ว่าดราม่าอะไรเบลเอาอยู่เพราะ
อืม ใช่เพราะว่า
ชีวิตนางไม่ได้ลำบากช่วงเนี้ยคือพีคแล้วเมื่อก่อนนางลำบากกว่านี้อีกไหม
ช่วงนี้ขาขึ้นไงขาขึ้น
เออเมื่อก่อน
มันช่วงที่อยู่ตัวแล้วทำอะไรก็คืออยู่ตัว
แบบเขาเรียกนะปากกัดตีนถีบฉันเป็นอะไรนะฉันไปถือป้ายหน้าร้านไอติมฉันก็ทำมาแล้วเป็นเด็กทรงเด็กเสิร์ฟฉันก็ทำมาแล้วหา
ต้องสู้ ฉัน อืม
cast งานเพื่อซื้อโน้ตบุ๊กเองฉันก็ทำมาแล้วค่าเทอมฉันออกเองฉันก็ทำมาแล้ว
เขาเรียกว่าฝ่าจะผ่านจุดนั้นไงโอ้ก็ถือว่าเก่งก็เหมือนเรานะเราก็ทำบุญกันบ่อยนะฉันก็ถ่ายชีวิตโคบ่อยอยู่
เออ เออแล้ว ถูก โคกระบือ
ก็ถ้าพูดไปก็ก็
<laughs> เพราะหล่อนโคโยตี้ไม่ได้หล่อนเป็นชะนี
โอ๊ย
หล่อนเป็นผู้หญิง
โคโยเตอร์ไงเธอ
เออ อ่ะก็ขอบคุณเบลล่าที่แบบ
ก็ขอบคุณเบลที่ทำ
มีไม่ขอบคุณที่แบบวันนี้มีข่าวอยู่แล้วนะคะเบลล่ามีข่าวทุกวันเลยเด้
ไม่แต่ก็เป็นกำลังใจให้เบลล่านะเพราะเป็นสาวแกร่งคนหนึ่งจริงๆเวลาเจอดราม่าเนี่ยแล้วเจอแต่ดราม่าไม่เบาเลย
อ เออ
เจอแต่หนัก
อ๋อ ถูกโอ้อันนี้ ฉันคิดว่าเบาสำหรับ เบลล่ากับการที่แบบมีกันทรงกันซีนอะไรอย่างเงี้ยเออบางทีเบามากไม่เป็นไรเบลล่าก็อยู่เหนือไปแล้วก็ให้แฟนคลับตีกันเองจ้ะ
ๆอืม จริง
อืม
เดี๋ยวชาวเน็ตเขาจัดการเองนะเบล
ถูกต้อง